สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วในแบบวิดีโอนะคะเผลอแป๊บเดียวนะคะเวลาก็ผ่านมากลางปีแล้วนะคะแล้วออนก็หวังว่าปีนี้หน้าหนาวของเรานะคะอากาศจะหนาวขึ้นเนาะเวลาแบบไปเที่ยวแบบว่าไปพักต่างจังหวัดไปพักโรงแรมนะคะถ่ายรูปมาจะได้แบบมีโมเมนต์หนาวๆกับเขาบ้างเนาะอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ วันนี้นะคะออนก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่ออนได้ทดลองใช้นะคะรู้สึกว่าใช้ดีนะคะไม่แพงนะคะหาซื้อง่ายนะคะแล้วก็อยากบอกต่อให้เพื่อนๆนั่นเองค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ออนพูดถึงก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Dr.somchai Acne Facial Foaming Cleanser นะคะเป็นสูตร salicylic acid นั่นเองค่ะออนเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยต้องแบบเฮ้ยคือรู้จักแบรนด์นี้มาแล้วเนาะไม่ว่าจะแบบเคยได้ยินเคยใช้นะคะเพราะเป็นแบรนด์ที่แบบอยู่คู่กับบ้านเราแบบท้องตลาดเราอะมานานแล้วนอกจากนี้นะคะราคาก็ยังสบายกระเป๋านะคะแถมหาซื้อง่ายสุดๆด้วยนั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะออนจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ค่ะก็คือเจลล้างหน้าเนื้อโฟมของ Dr.Somchai นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะเป็นสูตร salicylic acid นะคะซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะเน้นในเรื่องของการช่วยลดปัญหาสิวอุดตันบนใบหน้านะคะขจัดความมันบนใบหน้าซึ่งพอล้างหน้าเสร็จนะคะตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูแบบสดชื่นนะคะแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะจะมาบอกว่า Dr.Somchai นะคะเขาได้ออกขนาดพกพามานะคะเพื่อความสะดวกนะคะพกพาง่ายนะคะเอาใจสาวๆสุดๆค่ะ ที่สำคัญนะคะหาซื้อง่ายมากๆเลยค่ะเพราะว่าหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศไทยแล้วนี่ค่ะนอกจากนี้นะคะอีกจุดหนึ่งที่ออนชอบมากๆของเขานะคะก็คือหัวปั๊มแบบนี้ค่ะซึ่งพอเวลากดตรงนี้นะคะเนื้อของเจลล้างหน้าเนี่ยก็จะออกมาเป็นโฟมค่ะคือมันจะเป็นโฟมแบบฟองฟูๆนุ่มๆเลยนะคะซึ่งข้อดีของมันนะคะก็คือทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยคือมันง่ายนะคะเพราะว่ามันแบบไม่หกเลอะเทอะอะคือเคยไหมที่แบบบางทีปิดฝาปอกแป๊กไปอะแล้วแบบเจลอะไรเงี้ยหกออกมาเลอะเลอะห้องน้ำเลอะกระเป๋าอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยคือไม่เป็นเพราะว่าออนลองพกมาแล้วนะคะก็คือเราจะมีเขาเรียกอะไรเราจะมีฝาถูกไหมแล้วเราก็ปิดไปซึ่งเราใช้อะแล้วเราก็กดออกมาเท่านั้นพอกดมาปุ๊บมันก็จะเป็นโฟมออกมาทันทีนะคะดังนั้นอะคือสะดวกสบายมากนะคะด้วยความที่เนื้อโฟมเขานุ่มมากๆอะพอเวลาเรากดออกมานะคะแล้วเราถูล้างกับใบหน้าเราไปนะคะนิ้วเราเนี่ยแทบจะไม่แบบเสียดสีกับผิวหน้าเลยค่ะซึ่งเมื่อนิ้วเรานะคะเสียดสีกับผิวหน้าน้อยลงนะคะก็จะช่วยลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะและสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายนะคะถ้าหากเกิดการเสียดสีมากๆกับผิวของเราเนี่ยก็อาจจะไปกระตุ้นนะคะผิวหน้าเนี่ยให้เกิดการอักเสบของผิวได้นั่นเองค่ะพูดมาเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปล้างหน้าให้ดูกันเลยค่ะ ออนก็จะเริ่มล้างหน้าโดย Dr.Somchai เลยนะคะค่ะกดหัวปั๊มนะคะเนื้อโฟมก็จะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ นุ่มสุดๆ แต้มโฟมทั่วหน้านะคะ นี่ล้างง่ายมากนะคะ แล้ววันนี้นะคะออนก็มีเคล็ดลับการล้างหน้าให้เหมาะกับสภาพผิวมาแนะนำด้วยค่ะ ผิวมันล้างได้เช้าเย็น ผิวผสมนะคะ จะเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ และถ้าหากรู้สึกว่าแห้งตึงนะคะ ก็สามารถหยุดพัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วก็กลับมาใช้ได้ตามปกติค่ะ และตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ได้นะคะต่อเนื่องนะคะ โดยที่ไม่ทำให้ผิวบางนะคะ แต่จะช่วยให้สิวนะคะ ยุบแล้วก็แห้งเร็วขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ ควรทาครีมบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเสมอค่ะ กลับมาที่หน้าที่แต่งใหม่นะคะ ตัดไปตัดมาไม่งงเนาะ นอกจากนี้นะคะ ดร.สมชายเขายังมีส่วนผสมเด็ดๆนะคะ ที่เรียกว่า Micronized salicylic acid นะคะ ที่มีอนุภาคเนี่ยเล็กนะคะทำให้ซึมเข้าผิวเราเนี่ยได้ง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยออกฤทธิ์นะคะ ให้สิวเนี่ยแห้งนะคะ แล้วก็ยุบลงเร็วขึ้นค่ะ แต่สำหรับคนที่แบบผิวหน้าผสมเนี่ยออนก็จะมีคำถามนะ หรือว่าแบบบางคนผิวหน้าธรรมดาก็จะเอ้ยแล้วถ้าฉันไม่ได้ผิวมันๆล่ะ ใช้ไปแล้วผิวจะแห้งหรือเปล่าถูกไหมอ่ะก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ตัวนี้ออนลองมาแล้วนะ ออนผิวผสมนะ เขามีสารสกัดจาก witch hazel นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหน้านะคะ ให้ชุ่มชื่นนะคะ ช่วยในเรื่องของการเก็บกักน้ำนะคะ ให้ยาวนานขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะยังช่วยกระตุ้นการสร้างอิลาสตินและคอลลาเจนใต้ผิวหนังค่ะ ให้ผิวหนังเราเนี่ยกลับมาแบบสดชื่นนุ่มๆเด้งๆเหมือนเด็กนะคะ มาพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้ Doctor Somchai Acne Facial Foaming Cleanser สูตร salicylic acid นะคะ ได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ก็สำหรับออนนะคะ ออนผิวผสมเนาะ ก็อาจจะมีมันแบบช่วง T-zone บ้างนะคะ ส่วนช่วง U-zone เนี่ยก็คือไม่ได้ถึงกับแห้ง แต่ว่าก็ไม่ได้มันนะคะก่อนจะใช้เนี่ยคือเอาตรงๆก็คือกลัวนะว่าแบบเฮ้ยน่าจะแห้งหรือเปล่าว่าเจ้าตัวนี้คือสำหรับออนผิวผสมนะก็คือใช้แล้วมันไม่ได้แบบแห้งนะคะ แต่ว่าเคล็ดลับของออนนะคะก็คือพอล้างหน้าเสร็จเนี่ยออนจะไม่เคยปล่อยหน้าแห้งเลยด้วยอ่ะก็คือซับหน้าหมาดๆนะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงผิวเลยนะคะ ดังนั้นพอใช้เสร็จซับหน้าหมาดปุ๊บทาครีมบำรุงผิวน่ะผิวมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ มาพูดถึงความสะอาดกันนะคะ ตรงนี้ก็คือล้างหน้าได้ค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ ก็คือใช้ได้หน้าด้วย Doctor Somchai ตัวนี้เสร็จนะคะก็จะเช็ดโทนเนอร์นะคะ ซึ่งพอเราเช็ดออกมาด้วยสำลีเนี่ยถ้ามันไม่สะอาดนะคะ ตรงสำลีเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยยังมีแบบคราบเครื่องสำอางสีน้ำตาลคราบแป้งคราบบีบีคราบกันแดดอะไรอยู่แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันไม่มีนะคะทางนี้ทางนั้นก็คือก่อนที่เราจะใช้ตัวเนี้ยออนใช้ cleansing water นะคะเช็ดเครื่องสำอางออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าออนมีการแต่งหน้าออนมีการทากันแดดทาแป้งทาคอนซีลเลอร์นะคะ ถ้าใช้โฟมเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันจะไม่สะอาดพอนะดังนั้นนะคะ เราใช้ cleanser ก่อนนะคะ ตามด้วยโฟมตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยโทนเนอร์แล้วก็ครีมบำรุงได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้มันก็จะค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสะอาดหมดจดนะคะ นุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งกร้านค่ะสำหรับเรื่องสิวนะคะนี้ออนไม่สามารถตอบได้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวของออนแล้วนะคะ ออนไม่ได้เป็นคนมีสิวนะคะ ไม่ว่าจะสิวผดสิวอักเสบหรือว่าสิวใดๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ